คลิปนี้จะมาสอนรับเสื้อยืด limited จาก Totally Spy นะครับ และตัวนี้จะเป็นเสื้อยืดสีแดงของอเล็กนะครับ ให้เราเนี่ยเข้าไปรับกับ map นี้เลย Cartoon Network Game On และขั้นตอนในการรับเนี่ยจะเหมือนเดิมเลยนะครับ กับที่เรารับตัว Jetpack มา คือให้เราเนี่ยทำการเก็บสกอร์หัวใจนะครับ ให้อยู่ในอันดับที่ 150 และตรงนี้จะแจ้งว่าเราจะต้องการแต้มอีกเท่าไหร่ในการอยู่อันดับใน 150 นะครับ ให้เราเนี่ยเดินเข้าไปทำการเล่นมินิเกมเพื่อเก็บแต้มตัวนี้กันนะครับ นี่ เข้าไปที่ map นี้เลยแล้วกด Play และมินิเกมตัวนี้นะครับ เราจะต้องทำการหลบเครื่อง Security ต่างๆ เพื่อเข้าไปเก็บหัวใจให้หมดนะ นี่ต้องระวังคนเดินตรวจแบบนี้ด้วย นี่ครับ เจอแล้วก็คือไม่ผ่านแบบนี้นะ <laughs> และถ้าเราอยู่ใน 150 อันดับแรกนะครับ จะเขียนว่า currently in top 150 แบบนี้นะครับ แล้วถ้าเกิดว่าอันดับเราร่วงลงไปแล้วเนี่ย เราต้องการมาเก็บแต้มเพิ่มนะทุกคน เพราะว่าตัวอันดับเนี่ยจะมีการเปลี่ยนแปลงตลอดเวลานะครับ อย่าลืมเข้ามาเช็คกันล่ะ และเมื่อ time เลี้ยหมดเรียบร้อยแล้วเนี่ย เราก็ค่อยมากดรับตัว UGC กันนะครับสำหรับคลิปนี้ไปก่อนนะครับทุกคน บ๊ายบายนะครับ